มีแต่เรื่อง Hello everybody วันนี้นะจ๊ะ เราไปดูหนังตลกร้ายผลงานการกำกับของโยกอสแลนติมอสผู้กำกับชาวกรีซกัน เรื่องราวในโลกอนาคตที่ผู้คนล้วนหมดศรัทธาในเรื่องของความรัก คนโสดจะถูกบังคับให้ย้ายไปอยู่ในสถานที่ที่เรียกว่า The Hotel เดวิดเนี่ยเป็นหนึ่งในคนที่ถูกย้ายไป The Hotel เพราะว่าภรรยาหนีไปกับชู้ และก่อนจะไปทุกคนจะต้องเลือกสัตว์ที่อยากเป็นไว้ เพราะว่าถ้าหากว่าหาคู่ไม่ได้ภายใน 45 วัน พวกเขาจะกลายเป็นสัตว์ที่เลือกไว้ตลอดไป เดวิดก็เลยเลือกที่จะเป็น lobster เหตุผลน่ะเหรอพวกเธอ ก็เพราะว่า lobster อายุยืนไงล่ะ เขาเนี่ยใช้ชีวิตไปวันๆ ไม่สนใจจะหาคู่ แต่ในที่สุดก็ได้แต่งงานกับสาวใหญ่คนหนึ่ง แต่ก็ไปกันไม่รอด เดวิดก็เลยหนีออกจาก The Hotel ไปอยู่ในป่ากับกลุ่มคนโสดที่ถูกเรียกว่า The Loner ที่เนี่ยนะการใช้ชีวิตของเดวิดก็ไม่ได้ง่าย เพราะว่ากลุ่มนี้มีกฎว่าห้ามมีความรักอีกอู้ยังไงกันล่ะเนี่ยพวกเธอ ไปดูบทสรุปเรื่องราวของเดวิดได้นะจ๊ะใน The Lobster วันพฤหัสบดีที่ 20 กรกฎาคม เวลาบ่าย 3:50 นาทีทางช่อง True Film 2 ช่อง 136 และ 223 เจเจไปก่อนนะจ๊ะ จะไปตามหาความรักเหมือนกัน บ๊ายบาย
Choice.